ธนาคารกสิกรไทยได้รายงานยอดการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านออนไลน์หรือว่าดิจิทัลแบงกิ้งปีนี้นะคะโตสวนกระแสเศรษฐกิจ ปีหน้าจึงมีการตั้งเป้าเพิ่มลูกค้าใหม่อีก สี่ ล้านรายค่ะ นายประกรณ์พัฒนแพทย์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสธนาคารกสิกรไทยเปิดเผยว่าแม้เศรษฐกิจไทยปีนี้จะขยายตัวในอัตราต่ำแต่ว่าการทำธุรกรรมทางช่องทางออนไลน์หรือว่าดิจิทัลแบงกิ้งทั้งทางโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยมีจำนวนผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง สองล้านเจ็ดแสน รายหรือเติบโตร้อยละ หกสิบเจ็ด และมีปริมาณการทำธุรกรรมกว่า หกร้อย ล้านรายการเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสอง ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ธนาคารจะเร่งพัฒนาผลิตภัณฑ์การออมการลงทุนการทำธุรกรรมการเงินผ่านทุกช่องทางออนไลน์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการโดยตั้งเป้าเพิ่มมูลค่าลูกค้าใหม่อีก สี่ ล้านราย ส่วนผลการดำเนินงานด้านธุรกิจลูกค้าบุคคลในปีนี้ยังเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ภาพรวมสินเชื่อเติบโตร้อยละ เก้า ขณะที่รายได้จากค่าธรรมเนียมเติบโตร้อยละ ยี่สิบสอง ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งเป้าสินเชื่อรวมเติบโตร้อยละ หกถึงเก้า ยอดเงินฝากและกองทุนรวมเติบโตร้อยละ เก้าถึงสิบสอง มีรายได้จากค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม